สวัสดีครับ FC ช่องวรบือรักเหรียญพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้มาในช่วงนะครับ เปิดพัสดุครับผมที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือพัสดุจาก FC ที่อำเภอหล่มเก่านะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ที่เพชรบูรณ์น่าจะนะครับฝนตกนะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ที่ อำเภอบรบือครับ ก็บรรยากาศเหมือนกันครับ ฝนตกได้ทุกวัน FC ก็มีพัสดุมาวันนี้อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเปิดนะครับพัสดุกันเลยว่านะครับ ข้างในกล่องนี้นะครับ FC ที่เพชรบูรณ์นะครับ ส่งเหรียญนะครับอะไรมาให้เรานะครับผม FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับผม FC หลังจากแกะพัสดุออกมาแล้วนะครับ ก็มีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เรือหงส์นะครับ FC แล้วก็ กระดาษนะครับ กระดาษ ของนะครับ กระดาษของเลขที่บัญชีขออนุญาตนะครับ ปิดนะครับไว้เป็นความลับนะครับ พร้อมด้วยซองนะครับ FC ที่อยู่นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่านะครับที่ FC นะครับส่งเหรียญหนึ่งบาทเรือนะครับสุพรรณหงส์มานี้นะครับ เป็นแบบไหนนะครับทำไมถึงมีราคานะครับ รับซื้อ นะครับ FC นะครับก็ ขอบคุณนะครับ FC จากอำเภอหล่มเก่านะครับเพชรบูรณ์มากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ FC นะครับพร้อมๆกันเลยว่านะครับทำไมนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับเรือหงส์นี้ครับถึงมีราคารับซื้อนะครับ FC นะครับหน้ากับหลังนี่นะครับนี่ด้านหน้านะครับนี่หน้าครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ขอบครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ FC ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตรวจนะครับ ตรวจดูครับ ดูขอบครับเนี่ยขอบ เห็นไหมครับ ขอบเนียนนะครับ ธรรมชาติมากนะครับ ดูรู้เลยครับ FC ว่าเหรียญผ่านการใช้งานมาครับเนี่ยนะครับ รู้เลยครับรู้เลยครับเนี่ย นี่ครับ FC ดูรู้เลยครับเนี่ยนะครับ ดูรู้เลยนะครับ นะครับ FC พอรู้หรือยังครับเหรียญนี้ทำไมถึงมีราคาประเมินครับผม นี่แหละครับผม FC FC ครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ ดูพร้อมๆกันเลยว่านะครับ เหรียญนี้ทำไมถึงมีราคารับซื้อนะครับ FC นี่นะครับนะครับ จับใส่มือครับนี่ครับจับใส่มือแล้วก็หมุนลองดูครับ จับใส่มือนะครับ FC แล้วก็หมุนลองดูครับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ และก็ดูไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ FC ครับ เตรียมพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามครับ โป๊ะเคะเนี่ยครับพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวจะหันขึ้นด้านบนเกือบตรงนะครับเนี่ยถ้าตรงเป๊ะจะแบบนี้ครับถ้าตรงเป๊ะนี่จะแบบนี้จะประมาณนี้เหรียญนี้ได้ประมาณเท่านี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวครับเดี๋ยวหมุนอีกทางครับผมเราเอาด้านของพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราครับผมนะครับตั้งไว้ในมือนะครับผม นะครับแล้วลองนะครับหมุนดู เอฟ ซี ครับจับตาดูเหมือนเดิมครับผมหมุนครับน่าเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยนะครับเรือพระที่นั่งนะครับเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับจะไม่ตรงเป๊ะประมาณนี้นี่คือนะครับเหรียญตลบหรือเหรียญ error coin นะครับที่ เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมผมทำคลิปประกาศรับซื้อไปเนี่ย วันนี้ก็มี เอฟ ซี ส่งนะครับเหรียญมาขายให้ผมแล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ฟังคลิปนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับเข้าใจว่านะครับที่ผมทำคลิปไปนะครับผมคือ อ่า มีคนฟังผมเนี่ยนะครับ อ่า เอฟ ซี เนี่ยเข้าใจผมหรือเปล่านะครับว่านะครับแต่ละคลิปเนี่ยที่ประกาศรับซื้อเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะครับเป็นยังไงครับผมนี่แหละครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการผลิตนะครับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยปีสองสิบเนี่ยผลิตเยอะมากครับ เอฟ ซี ห้าร้อยหกล้านเหรียญเศษครับเยอะไหมครับ เยอะครับ แต่ที่ผมเคยทำคลิปไปเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ จะยังไม่มีบล็อกหรือว่ารุ่นที่หายาก นะครับที่จะเจอกันก็คือ เหรียญก้อยกับก้อยคือด้านก้อยด้านด้านนี้แหละครับเนี่ยแล้วก็หมุนกลับไปอีกด้านหนึ่งครับจะไม่ใช่พระบรมรูปครับจะเป็นด้านก้อยเนี่ยจะเป็นด้านก้อยหรือก้อยสองด้านแต่ปรากฏว่านะครับเหรียญนั้นที่เจอนะครับเป็นเหรียญปลอมครับ เป็นเหรียญปลอมที่ส่งให้ร้านดังครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่แหละครับก็เสร็จไปแล้วนะครับนี่คือนะครับ เอฟ ซี จากหล่มเก่าเพชรบูรณ์เรานะครับที่ส่งมาขายนะครับวันนี้แหละนะครับก็จะทำการโอนเงินให้นะครับ เอฟ ซี ของเราพร้อมด้วยค่าส่งครับตามที่ตกลงและก็พูดคุยกันในช่อง ไอ ดี ไลน์ นะครับผม เอฟ ซี นี่แหละครับรับเงินไปง่ายๆครับค่าเหรียญและก็พร้อมด้วยค่าส่งนะครับวันนี้ช่วงเย็นจะตัดยอดโอนให้ เอฟ ซี ของเรานะครับ สำหรับนะครับ สำหรับนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ครับผมนะครับเมื่อครู่ผมดูคลิปครับนะครับนี่เหรียญห้าปีสี่หกนะครับร้านดังไลฟ์สดนะครับกำลังเปิดกล่องอยู่ตอนนี้ครับก็น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับมี เอฟ ซี ส่งเหรียญห้าบาทปีสี่หกไปขายให้ร้านดังครับร้านดังรับซื้อสามร้อยผมรับซื้อสามร้อยห้าสิบครับพร้อมออกค่าส่งให้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับถ้าอยากได้เงินมากนะครับปีสองห้าสี่หกไม่ต้องส่งไปที่ไหนครับส่งมาขายให้ช่องบรบือรักเหรียญเลยครับรับสามร้อยห้าสิบพร้อมด้วยค่าส่งครับค่าส่งต่างหากครับผม นะครับ ยืนยันว่าได้จริงครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ส่งเหรียญมาขายได้เงินไปหลายท่านแล้วนะครับนะครับถ้ามีนะครับตามแบบที่รับซื้อนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญยินดีจ่ายครับจ่ายทุกกรณีเลยครับผมห้าปีสี่หกครับ ดูแค่ปีพศครับอย่างเดียวครับผมขอให้เป็นห้าปีสี่หกครับนี่ครับ ต่อไปครับผมเหรียญนี้ครับที่ เอฟ ซี ส่งมาขายบ่อยนี่ครับ เหรียญหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกครับเหรียญครุฑสองสีนี่เองครับผมสิบบาทครุฑสองสีนะครับการผลิตก็ไม่ใช่น้อยนะครับราวๆห้าล้านเหรียญครับ การผลิตก็ราวๆห้าล้านเหรียญครับ เอฟ ซี นี่ครับไม่ใช่น้อยครับราคาซื้อขายกันนะครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆก็หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ใหม่ๆก็คือไม่ผ่านใช้นะครับผมถ้าถูกนิ้วมือถูกอะไรนะครับเราไปแตะเราผ่านใช้เนี่ยครับราคาก็อยู่ประมาณร้อยครับร้อยหนึ่งนะครับประมาณร้อยสิบบาทไม่เกินนี้ครับผม เพราะว่านักสะสมก็ไปขายลงกลุ่มครับตอนนี้นะครับราคาเหรียญนี้นะครับกำลังนะครับ มาแรงนะครับและก็คนนิยมนะครับผม ถัดไปครับเหรียญครุฑนะครับครุฑกลางนะครับผมแล้วก็ครุฑข้างนะครับผมครุฑข้างอันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับ อ่าครุฑข้างเนี่ยจะมีสองพศคือสองศูนย์แล้วก็สองสองนะครับ อ่าซึ่งซึ่งเป็นบล็อกทั่วไปนะครับแต่บล็อกหายากนะไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับถ้ามีก็ส่งมาขายให้ผมก็แล้วกันนะครับปีสองห้าสองสี่ครับอันนี้จะปีสองห้าสองสองและก็สองห้าสองศูนย์ครับอีกพศหนึ่งอ่าแล้วก็เหรียญนี้ครับ ครุฑกลางครุฑกลางนี่จะซื้อสูงกว่าครุฑข้างนะครับผม ครุฑกลางนี้นะครับ จะรับซื้อที่สามสิบห้าบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทนะครับผมส่วนเหรียญนี้ครับผมจะรับซื้อที่สิบห้าบาทถึงสิบแปดบาทครับผม เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีก็นะครับส่งมาขายเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ จบนะครับคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะส่งเหรียญมาขายหรือว่านะครับส่งอะไรมาประเมินราคานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้นะครับท่านอาจจะได้รับเงินจากช่องบารมีไปนะครับง่ายๆนะครับผม เอฟ ซี สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนสวัสดีครับ